สวัสดีจ้า มาเปิดคลิปกันที่ สวนเปี่ยมสุขนะคะ มาชมธาร น้ำตกเล็กๆ หรือว่าฝายน้ำล้นในสวนของเราก่อนที่จะเดินทางไปเก็บเห็ดกันจ้ะ หอมจะไปเอามีดคืนค่ะ มาลุ้นกันนะคะ พี่น้องค่ะว่าวันนี้ผักกาดหอมจะได้มีดคืนหรือเปล่า แต่ว่าก่อนที่จะถึง ป่าที่ทำมีดหายเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะพาพี่น้องเก็บเห็ดไปเรื่อยๆนะคะ ก็โชคดีที่คุณแรมโบ้ตามไปด้วยค่ะ จะมาฟินๆไปด้วยกันนะคะ อากาศตอนนี้ก็คือ 6 องศานะคะ แล้วก็มีฝนอยู่ 60% ค่ะ 66 ค่ะ ในปี 66 ตามมาเลยจ้าคุณแรมโบ้รออยู่นะคะ ตอนนี้ก็ลัดเลาะไหลทางไป หามีดคืนนะคะ คุณแรมโบ้รออยู่ค่ะ ยังไม่ใช่ป่าที่จะเก็บเห็ดนะคะ แต่ว่าก้มลงมาต่ำๆนิดนึง เจอเห็ดแล้วจ้ะ เก็บกันเลย มาจ้ะ มืออ้วนๆป้อมๆ ตามที่คุณพี่โสภิษฐาสุวรรณดิษฐากุล กล่าวถึงมาแล้ว <laughs> อ้วนๆป้อมๆเป็นตาฮักแฮง มาสูดอากาศมาเก็บเห็ดกันฟินๆ
สวัสดีครับ แรมโบ้ครับ
สวัสดีครับแรมโบ้ครับ ตอนนี้ผักกาดหอมขึ้นรถแล้วค่ะ เดี๋ยวขยับป่าไปเรื่อยๆจ้ะ ประเดิมนิดๆละ จ้าพี่น้องจ๋าบรรยากาศฟินมากจ้ะ <coughs> ตรงภูเขาป่าสนนี่นะคะ หอมแวะลงเดิน สูดอากาศนิดนึงเพราะว่า <laughs> ให้คุณแรมโบ้อยู่ในรถจ้ะเพราะว่า มันไม่มีที่จอดรถค่ะ เล็งเห็นเห็ดไกลๆพี่น้อง <coughs> เนี่ยค่ะ เห็ดค่ะเห็ดแต่ว่าหอมไม่เคยเก็บหอมก็ไม่เก็บนะ <laughs> จะ เก็บแล้วก็จะกินเห็ดที่เคยกินเคยเก็บจ้ะ บรรยากาศสุดยอดจ้ะฟินมาก จะดูว่า ตรงนู้นก็มีนะ ตรงนู้นก็มองเห็นนู่นค่ะ รถพี่โบอยู่นู่น โห บรรยากาศสุดยอดเลยจ้ะ สูดโอโซนเข้าปอดลึกๆโอ้ย มอสเขียวขจี เอ๊ะตรงนู้นเห็ดอะไร เดี๋ยวตามขึ้นไปหน่อยแต่ก็สูงอยู่นะ <laughs> ขยับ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 เข้ามาสิ <laughs> เห็ดอะไรเนี่ย โอ้โห ก็เห็ดนั่นแหละ <laughs> ไม่เจอก็ นกทักทาย <laughs> นู่นจ้ะ พี่โบอยู่ริบๆนู้น ถือว่า ชวนพี่น้องมาชมมอสเขียวๆเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์ไปพร้อมๆกันจ้ะ จ้าขอบคุณคุณคำแสงปาคำศรีนะจ๊ะบอกโอ้ยติดตามอยู่นะครับ ท่านนี้เป็นสุภาพบุรุษนะคะคุณพี่จิราสีแก้วด้วยจ้ะ ค่ะคุณพี่บอกว่า ทางใต้ฝนตกทุกวันพี่ไม่สบาย ขอให้หายเจ็บป่วยนะจ๊ะ ตอนนี้คุณแรมโบ้แอบตามหลังอยู่นะคะ <laughs> ฮัลโหล
Hello.
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ <laughs> ข้างตอจ้ะ เห็ดข้างตอ เห็ดยังมีให้เก็บนะพี่น้อง <laughs> หรือว่าพอมีให้เล็มเหมือนอย่างกับคุณพี่ตวงพรนารินทางอุดรบอกนะคะ <laughs> เห็ดยังมีให้เล็ม โอ้ยโซมิเกะได้อันสักนี้ ยะโอ้โห เยอะเยอะ มามามา เก็บกันเลย ตีวงกว้างเลยพี่น้องจ๋า <laughs> วงแคบไม่ได้เพราะว่าเห็ดมันอยู่ จุดละดอกสองดอกจ้า มองพี่โบด้วย <laughs> เก็บจ้าเก็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดัน ดัน <laughs> มีเยอะแต่กระจัดกระจายจ้ะ เห็ดตรงร่องขี้ไถเยอะนะ แต่ไม่อูฮูให้พี่โบได้ยิน <laughs> เดี๋ยวแกแย่ง ขนาดสามียังหวงเขานะพี่น้อง เต็มตะกร้าได้ก็มาจากดอกเล็กแหละพี่น้อง นี่ คุณทองหลางเหล่าลาภะบอกว่า ดูอยู่นะ แต่ตอนนี้นั่งอยู่บนรถเข็นที่ห้างอีเกีย นี่จ้ะบรรยากาศ100 ล้านค่ะ มีคนติดตามอยู่ประมาณ1,000-2,000 คน ก็ภูมิใจแล้วจ้ะ เพราะว่าเราได้สูดอากาศบริสุทธิ์ฟินๆนะคะ แบ่งปันบรรยากาศให้กับคนที่ชอบ บรรยากาศแบบนี้ มีใครแอบอยู่ต้นสน เจออีกแล้วพี่น้องจ๋าเจอแบบนี้ งามๆเลย อวบๆเลย พี่โบไม่เห็น <laughs> แอบ เยอะเลยนะพี่น้องจ๋า <laughs> แกบอกว่าผมตกใจเลย ดึงเห็ดดำขึ้นมามันมีเห็ดพิษเล็กๆแทรกอยู่กับรากเห็ดเขาบอก <laughs> ดูดีๆ försiktigt พอได้ฟินนะพี่น้องจ๋า <laughs> มากับพี่โบเนี่ย พาแกบุกจ้ะ พี่เรโนพี่แหมวทางชุมพรบอกว่าสมการรอคอยเลยมาแล้วนี่ พี่บอกโอ้โห ถึงฉันเป็นคนใต้ฉันก็ไม่ใช่ทองแดงแบบนี้นี่ <laughs> ประกาศออมนี่มันเวอร์วังจริงๆอายะอายะอ่ะ Varsågod plocka älskling.
Ja, jag plockar det.
Ja, varsågod เชิญเก็บจ้าที่รักจ้า <laughs> บ่นว่าไม่มีเห็ดให้เก็บนี่ใจดีแล้วนี่ <laughs> หยุมหยุมหยุม ย่า Duktig โอ้ย เยอะเหมือนกันนะคะ Så mycket มามามาโอ้โห นี่พี่โบทิ้งเห็ด <laughs> ทิ้งเห็ดไว้แถวนี้ คลิปนี้ก็ไม่ได้ตั้งความหวังมากมายกับเห็ดนะคะ เพราะว่า ตั้งใจว่าจะมาเก็บมีดแหละน้อง พี่โบตามมาค่ะ เราก็เลยแถป่าโน้นบ้างป่านี้บ้าง โอ้โห ดูค่ะ มือป้อมๆ อวบๆ กับเห็ดขาเหลืองๆและมอสสีเขียวๆ พูดถึง คุณทองหลางเหล่าลาภะนะคะบอกว่านั่งอยู่รถเข็น ที่ห้างอีเคียนะคะอีเกีย <laughs> ที่นี่เขาเรียกอีเคียค่ะ เจ้าของห้างนี้ เป็นคนสวีเดนนะคะ เป็นคนสวีเดนจะห้างนี้มาจากสวีเดนจ้ะ ก็พอได้เก็บจริงๆนะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้คนมาเก็บ เห็ดแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์ หนีเข้าป่าลึกไปแล้วพี่น้อง <laughs> เรียกหน่อยสิอู้นู่นนู่นนู่น <laughs> จะเรียกว่าตัวเขียวๆก็เหมือนกับแมงบุ้งเลนเด้อใครรู้จักแมงบุ้งเลนมั่ง แกล้งเรียกหน่อยสิ ฮัลโหล อ๋อ <laughs> มีน้ำค่ะ บ้านอ้ายอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ มองไกลไกล แต่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะ <laughs> ตามไปฟินๆด้วยกันจ้ะเผื่อจะใช่เนาะ จะหน้าแตกหรือเปล่าเนาะนี่ นี่จ้ะพี่น้อง หน้าแตกรูเบลอเลย <laughs> มาจักเฮ็ดอะไรแหละ มาเป็นแบบว่าลำวงกันเลยค่ะ นี่ ถ้าเป็นเห็ด ผึ้งหวานหรือว่า เป็นเห็ดเหลืองหรือว่าเห็ด ดำนะ มีเฮเลยค่ะ ก็ถือว่าเห็ดกันเนาะพี่โบอยู่นี่จ้ะ เอาตรงไหนล่ะ นู่นจ้า พี่น้องจ๋าตอนนี้ผักกาดหอมมาอยู่ตรงป่าที่ลืมมีดแล้วนะมาดูค่ะว่าเมื่อวานนี้เราพลาดเก็บเห็ดเนี่ย ดู ดอกงามโหยังมี เก็บเห็ดไปด้วยคุณแลมโบ้ไปกลับรถนะคะมาดูหามีดช่วยกันก่อน มาดูว่าผักกาดหอมหรือพี่โบ้จะเห็นมีดจ้ะต้องหาให้ได้ <laughs> เสียดายจ้ะ แต่ก่อนจะ หามีดอ้าวแล้วทำไมไม่ใส่ถุงมือเดี๋ยวลืมก่อน โอ้เก็บมาตั้งนานถึงว่า เย็นมือจ้อยๆ <laughs> ไม่ได้ใส่ถุงมือพี่น้อง คนปวงเนาะ คนปวงก็คือบ้าๆบอๆนั่นแหละพี่น้องเขาบอกอย่าถือคนบ้า <laughs> อันนี้ ว้าว Stor, stor, jättestor คือใหญ่มาก Jättestor คือใหญ่มาก โอ้ ว้าวว้าวว้าวจ้าตรงนี้นะ พี่น้องจ๋าที่ผักกาดหอม เก็บเห็ดแล้วลืมมีดเมื่อวานจ้ะนั่นเดี๋ยวให้คุณแรมโบ้ขึ้นไปฝั่งถนนโน้นนะคะ ที่เริ่มต้นแล้วจอดกระปุกลูกอะจ้ะก่อนจะเจอมีดโอ้โหก็ได้เห็ดเยอะอยู่จ้ะโอ้ยพี่น้องเดินหามีด จนหอบแหกๆประมาณ15 นาทีแล้ว แค่จุดเดียวหาไม่เจอพี่โบอ่อนใจเข้าไปในรถแล้วจ้ะก็หามีดไปด้วย เก็บเห็ดไปด้วยจ้าทำไปทำมาก็ เต็มตะกร้าแน่วันนี้ <laughs> เสียงคุณแลมโบถามว่าเจอมีดยังยังจ้า โอ้ยเจ้าป่าเจ้าเขาจ้า ให้ลูกช้างได้เห็นมีดเด้อไม่ Har du hittat? อายถามว่าคุณเจอไหม ไม่เจอ วะ Ja, säkert แน่ใจไหมว่าลืมไว้แถวนี้ Säkert แน่ใจ 100% 100%เต็ม แปลกมาก <laughs> อ๋อ คุณเรมโบบอกว่าเห็ดเล็กๆเยอะมาก Ja ja สีแดงจ้า Röd kniv ก็คือมีดสีแดง คุณเรมโบเดินไปดูอีกทางหนึ่งจ้ะแกถามว่าแน่ใจไหมแถวนี้ โอ้ยบ่แน่ใจอย่างได้ ป่าเดียวก็บอกป่าเดียวสิเมื่อวานนี้ก็ยังหาอยู่จ้ะ ไม่ได้ทำคลิปเฉยๆ พี่น้องไม่ได้มาฟินในการหามีดเด้อ <laughs> พี่น้องฟินในการเล็มเห็ดนี่แหละเจ้าป่าเจ้าเขาไม่คืนมีดเห็ดหมดป่าแน่ๆจ้าจำขอนนี้ได้ไหมผ่าคลิปที่แล้วก็จะมีตั้งเห็ดไว้ตรงเนี้ยจ้ะ อากาศมืดลงมืดลงพี่น้อง หอมก็เล็มเห็ดไปเรื่อย คุณแลมโบ้ก็เดินหาไปเรื่อยจ้ะ ก็ยังไม่เจอบาติโตใช้ได้จ้ะยังใช้ได้ คุณเลมโบ้ไปหามีดอีกฝั่งหนึ่งจ้ะนี่หอมก็เก็บเล็มไปเรื่อยๆ Har du hittat? ดันคุณเลมโบ้เจอมีดแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จริงๆแล้วมันจะต้องเริ่มตรงนี้นะ ที่ผักกาดหอมเปิดคลิปของคลิปที่แล้วจ้ะเก็บใหญ่เก็บใหญ่คุณเลมโบ้เจอแล้ว โอ้ยโอ้ย ไปละ Tack så mycket älskling.
Får du grejerna?
จ้า Tack så mycket ขอบคุณมากค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจอแล้วมีดของเราจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง
Börjar bli mörkt.
อ๋อ แกบอกว่ามันมืด นี่เลย ดูคล้ายๆเห็ดสนุน เห็ดหูหนูนะ เพราะว่า
Lite möglig.
เออ มัน lite mörk ก็คือ <laughs> มันดูมืดมืดมืดเจอแล้วเนี่ยเห็ดของเรา ดูกึ่งกึ่งคล้ายๆเห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดนางรมจ้ะ อันนี้ไม่เก็บนะคะ เพราะว่าฝนเขาลงอากาศเขาหนาว เราไม่แน่ใจ เก็บภาพมีดเลยมีด modify จ้ะจ้ะทีนี้ก็มาตั้งใจเก็บเห็ดกันเลยพี่น้อง อากาศมืดลงมืดลงแต่ไม่กลัวมีพี่โบมาด้วย ขึ้นมาตรงป่าหญ้ามอสสูงชันนะพี่น้อง คุณเลมโบ้ไปกลับรถจ้ะสุดยอดอะสุดยอดเลยจ้า มาอย่างไงทีละดอกสองดอกแม่พี่โบจอดอยู่ดีพี่น้อง อากาศปิดลงปิดลงพี่น้องจ๋าไปต่อหรือพ่อซัมนี่เนาะ Ja, stor älskling. Stora ใหญ่จ้าใหญ่ ถามว่าดอกเล็กหรือดอกใหญ่คุณเลมโบบอก ถามหอมบอกว่าใหญ่ แกบอกว่า Jättebra <laughs> Jättebra คือดีมากๆนะคะ แกขึ้นเขามาแล้วอะ <laughs> โบกโบกโบกแล้วนู่นขึ้นเขาจ้ะขึ้นเขา เจออีกแล้ว พี่น้องจ๋าโบเดินอยู่อีกทางหนึ่งจ้ะ พอได้ฟินก่อนกลับบ้าน <laughs> โอ้ย Jättebra จริงๆ <laughs> Jättebra คือดีมากๆ ตาบรอได้ยินตาบรอไม่กล้ามาสวีเดนเลย สาวๆสวีเดนบอก Jättebra jättebra แต่บอวิ่งหนีเฮ้ย อุ้ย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 คุกเข่าอีกแล้ว <laughs> จังแมนฟินเด้อจ้าพี่น้อง ยังมีนะจ๊ะ ยังมีจ้า มีสาลิถีมานี่โหสุดยอด <laughs> บ่ยานบ่ยาน เห็ดหนาวเย็น เริ่มเปลี่ยนสี เห็ดผึ้งสีน้ำตาลจ้ะมางะมางานเอาไว้ก่อนไว้ก่อนอุ้ยเห็ดดำเห็ดดำทีนี้ โหพี่น้องเยอะจ้ะแต่กระจัดกระจาย ให้มาเป็นดอกบัวเลย โอ้โห มองไกลๆเยอะเลย ยังไปไม่ถึง ฮัลโหลฮัลโหล คุณโบอยู่อีกฝั่งหนึ่งเด้อ เอิ้นไว้ค่ะ <laughs> ถ้าไม่มาก็คือพลาดนะเนี่ย พลาดยังได้เห็ดไม่ได้ไปกองที่หน้าบ้าน เมื่อวานนี้จะแวะตรงนี้นะคะฝนตกพรำๆจะอากาศมืดหอมเลยไม่กล้าแวะหูยพี่น้องตามตาม พอบอกตามตามก็นึกถึงน้องออนอรไทยทันที <laughs> น้องบอกตามตามตาม โอ้พี่น้องเยอะอ่ะ พี่โบจะรู้ไหมนี่มีความสุขอีกแล้ว <laughs> สุขมากสุขน้อยก็คือความสุขคุณพี่ออนนิชา พยาบาลอาวุโสได้กล่าวเอาไว้จ้ะ อากาศรอบๆนอกมืดนะคะ ป๊า เงียบกิ๊บ ทิ้งให้เรานอนป่าแน่ๆเลย เขาคงมีความสุขจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ทำงาน กะกลางคืน กลางวันก็นอน นอนตื่นกินข้าวอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานแกไม่เห็นเดือนเห็นดาวจ้ะ ก็อยากมาเข้าป่า โอ้ยคลิปนี้คง เก็บไม่พอแล้วเนี่ย เดี๋ยววันหน้าจะพากระปุกลุกมาเล็มใหม่ นี่เห็ดกับใบไม้ วัดใจกันอีกแล้ว <laughs> สองดอกนะเห็นไหมคะ นี่นี่นี่ โอ้พระเจ้าเห็ดเยอะมากพี่น้อง เอาแล้วเริ่มนิสัยเสียแล้วหยุมหยุมแล้ว <laughs> ท่านมองเห็นดอกเห็ดเราไหมมันมืดมืด หรือว่ามีคนเอาเรามา นอนป่า อยู่กับกวางผา <laughs> คุณซัมซุงบอกว่าเออใช่คิดถึง ตอน ขับมอเตอร์ไซค์สีชมพูแล้วก็ นอนในลุงในเรือจ้ะ โอ้พี่น้องยิ่งเก็บยิ่งเห็นจ้ะ แต่ว่าเขาก็กระจัดกระจายอย่างว่าแหละ กองเอียงบ้างไม่ว่ากันนะคะ <laughs> รีบจ้ะ เอียงก็เอียงตามนะจ๊ะ ช่วยกันจ้ะ โอ้ แม่หญิงบุญเพนดูอยู่บ้าเนาะ อ่านชื่อไปหลายครั้งไม่ตอบมาเลยจ้ะ พี่น้องจ้าเห็ดของเราก็ไม่ธรรมดานะวันนี้ก็นั่นนะเท่ากับตะกร้าอันเมื่อวานนะแต่อันนี้มันใหญ่ไงคะ คุณแรมโบ้รออยู่ตรงนี้จ้า มืดค่ำแล้วนะคะเนี่ยอากาศ แต่ว่าประมาณสัก 4:30เองจ้ะเพราะว่าประเทศสวีเดนจะมืดเร็วนะคะในช่วงนี้จ้ะ ได้มีดคืนแล้วค่ะโชคดีค่ะ โชเฟอร์ถอยรถมารับแล้วค่ะหิ้วตะกร้าค่ะฮนละโคย <laughs> สำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมกับคุณแรมโบ้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณที่ติดตามมา เก็บเห็ดในฤดูหนาวฟินๆไปพร้อมๆกันจะได้มีดคืนแล้วนะคะ จะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Hej då
Hej då alla.
Hej då till alla คุณแรมโบ้บอกว่า bye bye ทุกคนเลย
Bye bye.
Bye bye จ้าพี่น้องจ้าตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะจ้า มาดูเห็ดของเราค่ะ นี่นะคะถาดนี้เป็นเก็บวันนี้นะคะ ก็ถาดนี้เป็นของเมื่อวานจ้ะกำลังเริ่มจะตัดขานะคะ แต่ว่าอันนี้คือตัดขาแล้วแล้วก็คุณแรมโบ้เอาไป ลิตรหนึ่งนะคะแกทำอาหารของแกค่ะก็คือคุณแรมโบ้กำลังทำซุปเห็ดดำจ้ะ นี่นะคะสองคลิปสองคลิปค่ะ ก็ได้พออยู่พอกินค่ะก็จะอบนะคะเพราะว่าอาทิตย์หน้าครอบครัวจะมารวมตัวกันจ้ะ ก็เลยจะอบ เห็ด ไว้ฝากแม่ย่าจ้ะ คุณแรมโบ้ทำกับข้าวก็จะเสียงดังนะเพราะว่าเขาจะต้องเปิด ไอ้ ที่ดูดอากาศจ้ะไม่เหมือนครัวเล็กๆของเรา ตามนี้นะคะพี่น้องจ๋าพออยู่พอกินและพอเพียงค่ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามไปฟินๆในป่าเห็ดด้วยกันจ้า Tack så mycket älskling. Se gott ut. บอกว่าขอบคุณค่ะ แกบอกว่าขอบคุณเช่นกัน Tack själv นะคะ นี่ก็คือซุปเห็ดดำนะคะ กับขนมปังกระเทียมจ้า ขั้นตอนการทำก็จะยุ่งยากนะคะ แล้วก็เครื่องดูดควันมันดังค่ะ หอมไม่ค่อยเก็บคลิปคุณแรมโบ้เวลาแกทำอาหารนะคะ นี่จะซุปเห็ดดำพร้อมขนมปังกระเทียมอบนะคะ